เริ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรบ้างคะ
ชื่อพลอยใสค่ะ
ชื่ออะไรคะ
เด็กชายภูภูมิครับ
พลอยใส ค่ะ
วันนี้ทำอะไรกันคะ
เราจะ
เล่นค่ะ
ทำอะไรมันเป็นอุปกรณ์อะไรอธิบายค่ะ
อุปกรณ์หมอครับ
ค่ะ มันมีอะไรบ้างค่ะออกมาค่ะ แล้วก็สาธิตให้ดูด้วยนะคะ
ไปครับ
พลอยพลอย คุณหมอพลอยใสทำยังไงบ้างคะ โอ้
โอ้
หมุนไม่ถูกละ
ไม่ใช่ไหม
<laughs> คุณหมองงค่ะ
งงครับ
คุณหมองงแล้วค่ะคุณหมอ คุณหมอพลอยสาธิตอะไรอีกคะ
นี่ครับ
อันนั้นเขาเรียกอะไรคะ
ตุ๊กตาครับเป็น
อันที่เป็นหูเป็นหูอะค่ะเขาเรียกว่าอะไรคะ เนี่ยอันนั้นนะคะเขาไว้ทำอะไรที่อยู่
โบ เอาไปตรวจหัวใจครับ
เขาเรียกว่าอะไรคะ
ที่ตรวจหัวใจครับ
เขาเรียกว่าสเต็ต
นี่ ติดแผลค่ะ
โอเคค่ะไว้ติดแผลค่ะพลาสเตอร์ติดแผลแล้วมีอะไรอีกคะ
อันนี้พลาสเตอร์ครับพลาสเตอร์ อันนี้เป็นไฟฉายที่เอาไว้ดูตา เอาไว้ดูปากว่า
อ๋อ ปากว่ามีอะไรในปากมีอะไร
เพราะว่าฟันผุอะไรหรือเปล่า
น้องพลอย
อันนี้ยาครับ
แล้วต้องแปรงฟันด้วย
โอเคค่ะ แต่
อันนี้ยาครับอันนี้ยา
อันนี้ยาไว้ทำอะไรคะยา
เอาไว้กินครับ
ไว้กิน
แล้วอันนี้เป็นแบบว่า แบบที่ล้างแผลครับแบบที่
โอเคค่ะ ทีนี้ ลองสาธิตค่ะคุณหมอพลอยใสก็ได้ค่ะคุณหมอทำอะไรต้องทำอะไรบ้าง
อัน นี้ด้วยครับอันนี้ด้วยครับ
ค่ะ ใส่
แว่นตา
แว่นตาค่ะ
ที่ใส่
โอเคค่ะโอเคค่ะ
แผล ครับที่ใส่
เราหูฟังมาค่ะเด็กหญิงน้องพลอยคุณหมอพลอยคุณหมอภูก็ได้ค่ะ แล้วตรวจใครคะทีเนี้ยใครเป็นคนไข้ใครเป็นคุณหมอ เป็นอะไรคะ
เป็นอะไรพลอย
ตรวจค่ะเริ่ม
เป็นอะไร เป็นไข้ เป็นไข้
เป็นไข้แล้วทำไงบ้างคะ
เอามาเอาพลอยเป็นไข้ตรงไหน เป็นยังเป็นไข้เหรอ อาปาก
แล้วไงบ้างคะทีนี้ คนไข้นอนแล้วค่ะคุณหมอทำอะไรต่อ
ฉีดยาด้วยดิ
ทำสิคะ
เอาล้างแผลด้วย ที่ใส่แผลนี่
อืม เสร็จยังคะทีนี้
ก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วคุณหายยังคะ คนไข้พลอยหายยังคะ
หายยัง
หายแล้ว
หายแล้วโอ้คุณหมอรักษาดีจังเลยค่ะ
ตา เอาตาพลอยไปคุณหมอบ้าง
อาจารย์น้องคุณหมอพลอยมาแล้ว
คุณหมอ ผมโดนงูกัด
คุณหมอ คนไข้มาแล้วงูกัดทำไงคะ ทำไงคะ ล้างแผลยังล้างแผลยัง ล้างแผลหน่อย
เอาลง
เออ
ไม่ฉีดยาเหรอด้วย
ฉีดยาไหมฉีดวาย
เอานิดนึง
เจ็บไหม
ไม่ค่อยเจ็บ
ฉีดยาเจ็บไหมคะ
ไม่ค่อยเจ็บแล้วเพราะว่ามันเป็นของเล่น
ไม่ค่อยเจ็บ อืม อ่ะเสร็จหายังตรวจหายัง ส่องปากด้วยอ่ะฟังหัวใจด้วยสิ คนไข้ยัง
อันมีรถด้วย
คนไข้มีคนไข้
มีรถแถมให้ด้วยครับ
คนไข้หายใจอยู่ไหมเนี่ยเอาฟังหัวใจด้วยฟังหัวใจด้วย
ตรงนี้ไม่ใช่ตรงปาก มีรถแถมให้ด้วยครับ
เอออันที่ฟังเนี่ยอยู่ที่คอน่ะฟังยังไงเวลาฟังอ่ะ
ตรงนี้พลอย นี่ตรงนี้
เออเอา
มันมีรถแถมให้ตรงนี้
เออเอา อืดคุณหมอหูก็ไม่ใส่หู
นอนดีๆเดี๋ยวมันจะพังแล้ว
นอนดีๆ เออตรวจเอาหัวมีเหาไหม
เอาต้องใช้ไฟฉายนี่อย่างเดียว
พอยัง คนไข้หายยัง
หายแล้ว
พอแล้ว
พอแล้วรีวิว
รีวิวพอก่อนเก็บค่ะเก็บของ
เดี๋ยวรีวิวอันต่อไป
เอาในคอดูเก็บด้วยค่ะ
เดี๋ยวรีวิวอันต่อไปดู
เอา
รีวิวอันต่อไป
บ๊ายบายก่อนจบแล้วค่ะเอาเร็วๆบ๊ายบายก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ